Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนจะมาทำคั่นเวลาในการทำอาหารนะคะ อยากมาพูดคุยกับเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อนจะพูดคุยในประสบการณ์ในเรื่อง คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านะคะ เดี๋ยวไปฟังกับป้าอ้อนค่ะ ป้าอ้อนจะเล่าว่า ทำไมถึงพูดว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าคะ เพราะว่าประสบการณ์ของป้าอ้อนนี้นะคะ การที่อยากเข้ามาอยู่ประเทศนอร์เวย์ตอนสมัยนู้นเนาะ ป้าอ้อนก็เคยเล่าในคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ว่าป้าอ้อนเข้ามาหาทำงานเพื่อเอาเงินไป ส่งลูกเรียนนะคะ ก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งเราก็รู้ว่า เราโตมาจากไหนนะคะ ยังไงก็ถิ่นกำเนิดบ้านเกิดเราก็คือ เราก็ยังอยากอยู่ค่ะ เราก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์กับเพื่อนๆว่า การทำอะไรนี่นะคะ ต้องมีการวางแผนหรือว่า มันจะว่าวางแผนก็ไม่ได้เนาะ มันก็ต้องอยู่ที่โชคชะตาฟ้าเขาลิขิตของชีวิตคนไว้เนาะ ป้าอ้อนอาจจะเป็นนางสีดาที่ถูกไล่ออกจากกรุงลงกาเนาะ ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ แล้วทำไมถึงจะป้าอ้อนถึงจะพูดว่า คนในอยากออก คนนอกอยากเข้าคะ มีอีกหลายหลายคนนะคะที่อาจจะนะคะ ป้าอ้อนใช้คำพูดนี้แล้วกันเนาะ อาจจะอยากมาอยู่ประเทศนอร์เวย์มาหางานทำหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ป้าอ้อนก็ขอแนะนำว่า คนที่เป็นโสดหรือคนที่ ยังไม่เคยมีครอบครัว ป้าอ้อนคิดว่าน่าจะดีฝ่านะคะ เพราะว่า จะได้มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เนาะ จะได้ไม่มีความ ห่วง ความอะไรหลายๆอย่างทางเมืองไทยนะคะ คือมาตั้งรกรากมามีครอบครัวใหม่ที่นี่จริงๆเลยนะคะ สำหรับป้าอ้อนนั้นคนมีครอบครัวมาก่อน แล้วก็มีลูกอยู่ทางเมืองไทยนะคะ ก็เลย มีห่วงเยอะนะคะ หมายถึงว่า ทีนี้ป้าอ้อนทำงานตอนนี้ก็ลูกๆก็ได้เรียนจบกันหมดแล้ว ลูกๆก็มีงานทำกันหมดแล้ว ป้าอ้อนก็เลยอยากกลับบ้าน อยากกลับไปอยู่เมืองไทย อยากกลับไปอยู่กับลูกๆค่ะ แต่ก็ด้วยเหตุและผลก็ยังกลับไม่ได้นะคะ ด้วยเหตุผลคือเรามีงานทำค่ะ เราได้บรรจุงานค่ะ เราได้เปลี่ยน ถือ พาสปอร์ตของนอร์เวย์เราก็ต้อง อะไรอะ ต้องทำตามกฎที่เราเซ็นสัญญาแล้วก็ทำตามนั้นไว้นะคะ คืองานเราก็เสียดายค่ะ จริงๆเราออกได้ค่ะงาน แต่เราก็เสียดายในการที่เรามีงานทำในช่วงวัยเกษียณนี้นะคะ มันสามารถที่จะเลี้ยงชีพเราไปได้อีก เราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะกลับสู่ โลกธรรมชาติได้เมื่อไหร่เนาะ เราก็ต้องใช้เงินกินแล้วก็ใช้เงินในการค่ารักษาตัวรักษาพยาบาล ในวัยของเรานะคะ ทีนี้ก็เลยทำให้ป้าอ้อนเนี่ยเดินทางกลับประเทศไปอยู่กับลูกกับเต้ายังไม่ได้ตอนนี้เนาะ ในชีวิตหนึ่งนะคะ มันเลือกได้อย่างเดียวค่ะ มันสมหวังทางหนึ่งและอาจเราก็จะไม่สมหวังอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นที่ป้าอ้อนมาพูดในคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปที่ช่วยให้ใครบางคนที่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะว่า เราสมควรที่จะเลือกทางไหนนะคะ ถ้าเราเลือกที่จะไปอยู่ต่างประเทศ เราก็ต้องตัดใจค่ะ ตัดใจจากบ้าน เพราะว่าเราเดินหน้าเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเดินกลับหลังยากนะคะ เราเป็นห่วงพ่อห่วงแม่ เราก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่กับพ่อกับแม่ได้นะคะ ป้าอ้อนเคยคิดครั้งหนึ่งว่า ทำไมชีวิตต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ ทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันก็มีคำตอบของมันอยู่ในตัวค่ะ ป้าอ้อนจะบอกว่า ไอ้การที่มาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย มันก็มีข้อดี แต่ข้อเสียของเราก็ ข้อเสียที่เราจะพูดก็คือ 1 พื้นเพเราเป็นคนไทยยังไงเราก็ต้องการอยู่เมืองไทยอยู่ดีค่ะ สำหรับป้าอ้อนนะคะ คนอื่นก็ ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ป้าอ้อนพูดในส่วนของป้าอ้อนนะคะ ทีนี้ป้าอ้อนมาคิดว่า คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าก็คือ ป้าอ้อนเนี่ย ตอนเนี้ยมีอะไรที่อยากออกละ แต่มันออกไม่ได้ก็อย่างที่พูดไปเนาะ ทีนี้ป้าอ้อนก็จะมาพูดถึงข้อเสียในการที่จะไปจะมาของประเทศนอร์เวย์ก่อนเนาะ เพราะว่าการที่เราจะเดินทางกลับบ้านในแต่ละปีเนี่ย และในหน่วยงานของเราเนี่ย เขากำหนดให้แค่ 5 อาทิตย์ 5 อาทิตย์ที่จะกลับบ้านได้ในช่วงเดือนกรกฎาเท่านั้นค่ะ ขอบอกว่าเท่านั้น เวลา 5 อาทิตย์นี้ก็กลับบ้านก็แป๊บๆ เรายังใช้ชีวิตยังไม่พอเลยค่ะที่บ้านเราเนาะ เราก็ต้องไปไหว้พระไปทำบุญ อะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ทีเนี้ยเรามาพูดถึงไอ้ค่าใช้จ่ายค่ะ ในแต่ละปีเราก็ต้องเตรียมเงินสำรองไว้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านนะคะ ตั๋วเครื่องบินเนี้ย มันก็ ค่อนข้างจะแพงเหมือนกัน แล้วก็ แล้วทางเดินระหว่าง นอร์เวย์ไปถึงประเทศไทยอ่ะไม่ใช่ทางเดินค่ะ ทางที่เราจะกลับบ้านเนี่ยมันไกล ทีนี้การที่เราจะซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยบางทีซื้อตั๋วธรรมดาเนี่ยมันก็เล็กสำหรับตัวเราจะไปนั่งแทรกตรงนั้นเนาะ แล้วมันก็เหนื่อยใช้เวลาเดินทางรวมๆกันแล้วนะคะ เหมือนกับ24ชั่วโมงพอดีเลยค่ะไปรอสนามบินนู้นบ้างไปรอสนามบินนี้บ้างนะคะเพราะว่า ในเขตบ้านป้าอ้อนนะคะ ต้องใช้2เที่ยวการบินค่ะคือหมายถึงว่านั่งเที่ยวนี้ก็ไปต่ออีกเที่ยวนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เวลารวมในการระยะเวลาที่เราจะเดินทางเนี่ย มันบวกแล้วอ่ะเกือบ24ชั่วโมงอะค่ะมันเหนื่อยมากเลยอ่ะ แล้วการที่เราจะมานั่ง ที่นั่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วมันก็เหมือนคน ไม่ได้พักผ่อนเลยอะค่ะ แล้วบางทีไปเจอ ที่นั่งอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ๊ยไม่อยากจะพูดเลยค่ะบางคนดื่มขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะ สาหัสสากรรจ์อยู่นะคะในการเดินทางกลับบ้าน มันก็นี่แหละค่ะเป็นเหตุที่ว่า ถึงเราจะทำเงินได้เยอะก็จริงนะคะแต่ในการที่เราจะต้องสำรองเงินไปใช้ที่ประเทศไทยแล้วก็เราจะต้องสำรอง เงินที่จะซื้อตั๋วกลับบ้านทุกๆปีจะมีชีวิตอยู่อย่างนี้ค่ะเพราะเราต้องกลับบ้านเพราะเราต้องกลับเมืองไทยเพราะเราเป็นคนไทยเพราะเราเกิดที่ประเทศไทย ด้วยเหตุนี้นะคะป้าอ้อนก็อยากให้ คนที่ตัดสินใจที่จะมาอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะคิด ข้อดีและข้อเสียให้พอนะคะว่า เราตัดสินใจตรงนี้ดีแล้วหรือยังมันก็เหมือนกับคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะคะ ข้อดีของประเทศนอร์เวย์ก็คือไอ้การรักษาพยาบาลค่ะ ป้าอ้อนจะบอกเสมอว่าดีมากๆนะคะแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีมากๆค่ะไม่มีโจรผู้ร้าย แล้วก็กฎหมายแรงทุกคนก็เคารพกฎหมายดีนะคะทำให้ไม่เกิดเหตุเกิดอะไรที่ร้ายแรงกับเรานะคะ คือเราเซฟ ชีวิตได้ดีมากเลยนะคะประเทศนี้แล้วก็ ระบบการใช้เงินของเขาก็ดีค่ะ อันนี้ก็ป้าอ้อนก็ให้คะแนนค่ะตรงนี้นะคะแต่มาพูดถึงข้อเสีย ก็คืออากาศมันหนาวค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมีอากาศร้อนได้แป๊บหนึ่งส่วนมากจะเป็นอากาศหนาว แล้วก็อากาศหนาวเย็นนี้นะคะมันทำให้ร่างกายเราเกิดภูมิแพ้ แล้วก็ไม่มีแสงแดดแสงแดดจะมีน้อยมากค่ะประเทศนอร์เวย์นะคะทำให้เราขาดวิตามินดีค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ในส่วนเสียนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นส่วนดีซะมากนะคะ แต่ป้าอ้อนคิดคือ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าก็คือ ทุกที่นะคะ คนเราเนาะ ก็จะเหมือนกันทุกๆที่นะคะ พออยู่ไปสักพักสักพักอ้าวก็จะเบื่อก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ตั้งหลักเก็บเงินที่จะไปประเทศไทยอยู่อย่างเดียวค่ะ ก็หลายๆคนก็คงจะเข้าใจกันแบบที่ป้าอ้อนเล่านี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ คลิปของป้าอ้อนอาจจะเป็นคลิปที่ใครมาฟังแล้วอาจจะเป็นข้อที่ตัดสินใจได้นะคะ เป็นเก็บไปเป็นข้อคิดและข้อตัดสินใจในการใช้ชีวิตนะคะ ว่าเราอยากอยู่ประเทศไหน เราอยากจากบ้านอยากเกิด เอ้ยอยากจากบ้านเกิดเมืองนอนของเราหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอฝากคลิปทุกคลิปของป้าอ้อนไว้ในอ้อมกอดของแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอกำลังแรงใจนะคะ ว่าหากชอบคลิปของป้าอ้อนก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของป้าอ้อนเนาะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ และพบกันคลิปต่อไปค่ะป้าอ้อนจะเล่าประสบการณ์ในการทำงานของป้าอ้อนให้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ